ในขณะที่คนอื่นยังดิ้นรนเอาชีวิตรอดในป่า ชายคนหนึ่งได้มาป่าเพียงลำพัง ใช้เวลา2 ปีครึ่งสร้างบ้านใหม่ให้ตัวเอง ภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ข้างๆยังมีสวนผักของตัวเอง ด้านล่างสุดยังมีห้องใต้ดินเก็บอาหาร มั่นใจได้ว่าอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตก็ไม่มีปัญหา ในช่วงหิมะตกหนักปี 2019 วิทย์ที่เพิ่งจบมัธยมปลายไม่อยากพึ่งพ่อแม่อีกต่อไป จึงย้ายออกจากบ้านเพื่อเตรียมตัวใช้ชีวิตอย่างอิสระ หลังจากที่เขาหาทำเลที่เหมาะสมได้แล้ว เขาก็หยิบขวานออกมาเริ่มตัดต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ในซานตงมีความแข็งมาก ทำให้เขาตัดได้อย่างยากลำบาก แค่โค่นต้นไม้เล็กๆหนึ่งต้นก็ใช้เวลาครึ่งค่อนวัน โชคดีที่เขาอายุ 20 ปี และมีพละกำลังมาก ยังมีเวลาเหลือเฟือที่จะทำงาน บางครั้งเขาก็โชคดีมาก มักจะเจอต้นไม้ที่ล้มลงเองตามธรรมชาติ ในช่วงเวลาต่อไป วิทย์จะไม่ตัดต้นไม้ก็จะลอกเปลือกไม้หลังจากผ่านไปทั้งฤดูหนาว เมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิปีถัดไป เขาก็มีไม้ที่ลอกเปลือกแล้วมากพอ ครอบครัวของเขา เมื่อรู้ว่าเวเทอร์ต้องการใช้ชีวิตอย่างอิสระ ก็เห็นด้วยกับความคิดของเขา แม้จะไม่มีแรงสนับสนุน แต่ก็มีการให้กำลังใจในเชิงวัตถุ เช่นรถแทรกเตอร์คันนี้ ที่พ่อมอบให้เป็นของขวัญสำหรับการอยู่คนเดียว ทำให้การขนส่งไม้สะดวกขึ้นมาก เมื่อขนาดดูทั้งหมดกลับไปที่แคมป์แล้ว วิทย์เริ่มขุดหลุมบนพื้น เพื่อวางวัสดุเติมฐานรากของเขาเขาเลือกใช้ปูนซีเมนต์แทน ซึ่งมีความแข็งแรงกว่าทรายและดินมาก เขายังไม่ลืมที่จะโรยหินกรวดเล็กๆลงไปด้วย เพื่อช่วยป้องกันน้ำหนักกดทับไม่ให้ทรุดตัว เมื่อเทจนได้ระดับเท่ากับพื้นดินแล้ว เขาก็วางแม่พิมพ์ลงไปด้านบน จากนั้นก็เสริมความแข็งแรงด้วยคอนกรีตต่อไป กระท่อมที่สร้างขึ้นแบบนี้ รับรองว่าอยู่ได้ถึง10 คน เนื่องจากปูนซีเมนต์ที่พกมามีไม่มาก ส่วนที่เหลือจึงต้องใช้แทนด้วยแผ่น10 แผ่น ดูเหมือนว่าเขาจะใช้งบประมาณไปไม่น้อยกับการสร้างบ้านหลังนี้ พอเขาสร้างเสร็จพื้นที่ทั้งหมดของกระท่อมก็เห็นได้ชัดด้วยตาเปล่า ในฤดูใบไม้ผลิที่ทุกสิ่งเริ่มฟื้นคืนชีพ เขายังคงเก็บรวบรวมวัสดุใกล้ๆ เพื่อใช้เติมเต็มผนังในภายหลัง จากนั้นวิกเตอร์ใช้สิ่วแบ่งไม้ซุงออกเป็น2ส่วน เพื่อทำคานพื้นของบ้านไม้ เนื่องจากไม่มีเครื่องมือไฟฟ้า การจัดการกับไม้หนึ่งท่อนต้องใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่ง แถมยังต้องใช้ขวานซ่อมขอบที่มีเสี้ยน เห็นแบบนี้แล้วอยากสนับสนุนเขาด้วยที่ทำการไปรษณีย์สักแห่ง เวลาที่เหนื่อยล้าแค่ดื่มน้ำจากต้นเบิร์ดสักแก้ว ก็สามารถฟื้นพลังกลับมาเต็มที่ได้ ตอนที่กำลังสร้างขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าวิทย์ต้องใช้วงเวียนวาดเส้นโค้ง แล้วตัดส่วนเกินออกโดยไม่ให้มีข้อผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว แบบนี้เวลาติดตั้ง นี่แหละคือความพอดีที่สมบูรณ์แบบ เขาใช้มอสเติมเต็มในจุดที่มีช่องว่าง ไม่ต้องกังวลเรื่องความอบอุ่น ขั้นตอนที่ใช้เวลามากที่สุดคือการเซาร่อง เจาะรูและยึดด้วยหมุดไม้ ท้ายที่สุดนี่คือบ้านและสตูดิโอแรกในชีวิตของเขา สิ่งสำคัญที่สุด เมื่อฤดูหนาวมาถึง กำแพงถูกสร้างขึ้นสูงครึ่งตัวคนแล้ว รอจนถึงฤดูใบไม้ผลิปีหน้า เวทถึงจะทำต่อ ปูผนังด้านบน เพราะมีแค่ตัวคนเดียว โดยทั่วไปแล้วทำได้แค่วันละชั้น และยิ่งสูงยิ่งยากขึ้น เขาจึงใช้ท่อนไม้สองท่อน สร้างเครื่องมือรางเลื่อนแบบง่ายๆ แม้ว่าจะดูเหมือนยังใช้แรงมาก แต่เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ก็เบาลงมาก เขายังหาเวลามาให้แฟนๆ ชมการแสดงขวานหมุน รอจนท่อนไม้สุดท้ายของกำแพงตกลงมา วิทย์ไม่ได้รีบปิดหลังคา แต่เลือกเปิดหน้าต่างให้กระท่อมก่อน เขาใช้เวลา1 ปีในการสร้างกำแพงทั้ง4ด้านนี้ แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการตัดออก แม้จะมีแค่เครื่องมือแบบมือหมุน วิทย์ก็ยังสามารถเลื่อยได้อย่างเรียบร้อยมาก เขาเลือกตำแหน่งประตูไว้ด้านที่รับแสงแดด เพื่อให้เมื่อเปิดประตูแสงแดดจะส่องเข้ามาได้ และไม้ที่เลื่อยออกมาก็ไม่ถูกทิ้งให้เสียเปล่านำมาผ่าเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว ใช้เป็นฟืนได้ บ้านของเขาตั้งอยู่ในทำเลที่ดีมาก ไม่ไกลจากแม่น้ำสายใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารและน้ำจืดของเขา ยังได้โอกาสพาหมาไปเดินเล่น ด้วยความช่วยเหลือของเออร์โก เวทจับบีเวอร์ได้สำเร็จ เขาใช้เวลา3 วันในการถลกหนัง เมื่อแห้งแล้วก็กลายเป็นเบาะหนังแท้ราคาแพง จะมีประโยชน์มากเมื่อฤดูหนาวมาถึง ตอนสร้างหลังคาให้ที่พักพิง เนื่องจากกำลังของเขามีจำกัด เขาจึงขอให้คุณปู่มาช่วย ด้วยความช่วยเหลือจากรถเครน คานหลัก3ตัวบนหลังคาถูกวางลงสำเร็จ ในขณะเดียวกันใบไม้ข้างๆ ก็ยังค่อยๆร่วงลง ส่วนวิกเตอร์ที่คุ้นเคยกับจังหวะชีวิตที่ช้าๆ ยังคงเป็นการเจาะช่องอย่างช้าๆ จากนั้นใช้ช่องที่เตรียมไว้เพื่อสร้างกำแพงให้สูงขึ้น เขาผู้มีความพิถีพิถัน ยังได้ใส่เหรียญบางเหรียญไว้บนคานบ้าน เพื่อสื่อถึงความหมายที่ดีเกี่ยวกับความมั่งคั่ง อุณหภูมิของวันใหม่ลดลงมาก บ่งบอกว่าฤดูหนาวกำลังจะมาถึงในไม่ช้า ดังนั้นตอนนี้เขาต้องรีบสร้างแผ่นปิดสำหรับกระท่อมไม้ เพื่อให้สะดวกต่อการปูหลังคากระเบื้องในขั้นตอนถัดไป แผ่นไม้ที่เรียบเนียนไม่จำเป็นต้องซ่อมแซมมากนัก แค่ใช้ขวานขัดขอบด้านล่าง เมื่อประกอบเข้าด้วยกันก็จะไม่มีช่องว่าง แสงยามเย็นของวันนั้นก็สวยงามมาก เพื่อเร่งความคืบหน้า คืนนี้ต้องทำงานล่วงเวลาเพื่อไล่ตามกำหนดการ ในที่สุดเมื่อแสงอาทิตย์ยามเช้าส่องผ่านใบไม้ เขาก็สามารถติดตั้งแผ่นปิดทั้งหมดสำเร็จ มองจากด้านในก็ดูสวยงามมาก ส่วนที่ยื่นออกมาด้านหน้า จะเป็นชายคาใหม่ที่เพิ่มเข้ามา ช่วยป้องกันไม่ให้น้ำฝนสาดเข้าบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ สังเกตได้ว่าหมาของเขาดูอ้วนขึ้นมากเมื่อเทียบกับหน้าร้อน หลังจากสร้างชายคาด้านหน้าเสร็จแล้ว เขาทำความสะอาดเปลือกไม้ในบ้านเรียบร้อย นี่คือหิ่งห้อยที่ดีที่สุดในป่าดังนั้นเขาไม่คิดจะทิ้งมัน แม้ว่าตอนนี้บ้านไม้ยังไม่มีประตู เขาก็ยังสามารถอยู่ในนั้นได้ ตอนนี้วิทย์เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ พรุ่งนี้เขาจะติดตั้งกระเบื้องให้บ้านไม้ และปรับปรุงการตกแต่งภายในให้สมบูรณ์ วันนี้มาด้วยกัน วิทย์จะทำความสะอาดหลังคา เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการติดตั้งโครงสร้าง ด้านที่อยู่ตรงชายคา เขาวัดขนาดให้พอดี แล้วใช้เกรียงค่อยๆตัดมุมเอียง เพื่อให้ติดตั้งแล้วไม่กลิ้งไปมา ก่อนหน้านี้เขาเริ่มด้วยการปูชั้นกันน้ำเพื่อเป็นมาตรการป้องกันฝนชั้นแรกของหลังคา จากนั้นจึงวางโครงไม้ขึ้นไป ด้วยความแม่นยำของการเซาร่อง การติดตั้งจึงไม่มีข้อผิดพลาดเลยแม้แต่น้อย วันนี้ไม่ใช่วันที่เหมาะกับการก่อสร้าง เขาทำงานได้ไม่นาน หิมะแรกของฤดูหนาวก็ตกลงมาตามคาด แม้แต่เข็มสนที่เหลืออยู่ก็ไม่มีสีเขียวอีกแล้ว สภาพอากาศที่เลวร้ายนี้ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเขาลดลงอย่างมาก จนกระทั่งค่ำถึงจะซ่อมส่วนที่เกินได้ เนื่องจากในกระท่อมยังไม่มีที่พักพิง ดังนั้นตอนกลางคืนจึงต้องพักในเต็นท์ เช้าวันรุ่งขึ้นหิมะหนาขึ้นมาก ตอนที่เขาไปตักน้ำใกล้ๆ พบว่าที่นี่แม่น้ำยังไม่เป็นน้ำแข็ง จึงกระโดดลงไปโดยไม่ลังเล เหมือนได้ออกกำลังกายสุดขั้วให้รูขุมขนทั้งตัว หลังจากอาบน้ำเสร็จวิทย์รู้สึกว่าร่างกายเต็มไปด้วยพลังเลยแถมวิดพื้นเพิ่มอีก2 ครั้งพอทำเสร็จอากาศที่เพิ่งดีขึ้นก็กลับมาแย่อีกครั้งเขาจึงรอให้มันเบาลงก่อนนำฉนวนกันความร้อนที่เพิ่งซื้อมาใหม่ใส่เข้าไปในโครงเหล็กอย่างเรียบร้อยนี่เป็นงานที่ต้องใช้ความอดทนอย่างมากแต่สามารถช่วยรักษาอุณหภูมิได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อมีชั้นฉนวนกันความร้อนนี้เขาจึงตอกแผ่นไม้ที่เตรียมไว้ลงไปด้านบนการทำงานในที่สูงต้องระมัดระวังอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวถ้าไม่ระวังก็อาจจะลื่นตกลงไปได้แต่เพื่อที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองวิทย์คิดว่าความลำบากทั้งหมดนั้นคุ้มค่าหลังจากเสร็จงานเขาก็ตัดส่วนที่เกินออกจากนั้นนำผ้ากันน้ำออกมาเพื่อทำการกันน้ำบนหลังคาอีกครั้งพื้นผิวที่เรียบลื่นนั้นเหยียบลงไปแล้วอันตรายโชคดีที่วิทย์เตรียมไม้ไว้สำหรับเหยียบและสามารถป้องกันไม่ให้ถูกลมพัดปลิวไปได้อย่างมีประสิทธิภาพเสียงเคาะที่ดังใสนี้ยังปลุกเพื่อนบ้านใหม่ที่เพิ่งตื่นจากการจำศีล เวลาว่างในแต่ละวันถูกวิเตอร์ใช้ไปกับการขัดเกลาฝุ่นบนผนังสะสมมาตลอดทั้งปี บริเวณที่สูงต้องจัดการบ่อยๆน้ำค้างในวันถัดมาหยดลงบนสนามหญ้าวิเตอร์ก็ตื่นจากฝันแต่เช้าวันนี้ยังมีงานอีกมากที่ต้องทำเช่นการซ่อมแซมหลังคาเขาเริ่มจากการวางไม้เป็นตารางแล้วใช้ตะปูยึดให้แน่นระยะห่างระหว่างแผ่นไม้ถูกเว้นไว้แคบมากเพื่อให้สะดวกต่อการปูแผ่นกระเบื้องในภายหลังเนื่องจากแผ่นกระเบื้องยังมีไม่พอเขาจึงเลือกที่จะปิดด้านรัสเซียก่อนงานนี้ไม่ได้ยากเลยอย่างน้อยก็ง่ายกว่าการสร้างหลังคาเขาใช้ขวานลอกเปลือกไม้ทั้งสองด้านออกแล้วค่อยๆวางลงในกองไฟเพื่อเผาถ่านระหว่างนั้นต้องควบคุมไฟให้พอดีไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นแค่เผาไม้จนหมดแล้วค่อยใช้กระดาษทรายขัดให้เรียบแบบนี้ถึงจะสร้างโครงร่างได้สามารถป้องกันการกัดกร่อนของปลวกได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด หลังจากเขาทาสารป้องกันบนพื้นผิวเสร็จแล้วความสวยงามของกระท่อมก็เพิ่มขึ้นอย่างมากป่าในฤดูใบไม้ผลิช่างเย็นสบายวิเตอร์มักออกไปเที่ยวเล่นอยู่บ่อยๆระหว่างทางเขายังพบกระท่อมไม้โบราณที่เคลื่อนย้ายได้โดยบังเอิญจากภายนอกดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานานแล้วแต่กระเบื้องบนหลังคายังสามารถนำมาใช้ได้อยู่เช่นหลังจากปัดฝุ่นออกง่าย ฮ่าฮ่าก็สามารถนำไปปูบนหลังคาเพื่อใช้งานซ้ำได้ถึงแม้จะเป็นของมือสองแต่ก็ช่วยประหยัดงบประมาณของตัวเองไปได้มากเขาก็ยังรู้สึกดีใจ ในฤดูร้อนป่ามีฝนตกชุกมากทำให้เรื่องการกันน้ำเป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญหลังจากปูแผ่นกระเบื้องบนหลังคาเสร็จแล้วเขายังเดินทางมาถึงป่าเบิร์ดเปลือกของต้นไม้เหล่านี้สามารถลอกออกได้ง่ายในฤดูร้อนและไม่ทำให้ต้นไม้ได้รับความเสียหายสามารถใช้สำหรับการปิดผนึกกันน้ำของชายคาในขณะนั้นสุนัขที่รู้ใจเขาก็กำลังช่วยเขาอยู่ด้วยหลังจากเก็บรวบรวมได้จำนวนมากเขาจึงเริ่มทำขอบชายคาประสบการณ์การเอาชีวิตรอดในป่ากว่า2 ปีครึ่งทักษะของเวเทอร์นั้นชำนาญมากแล้วเพิ่งทำงานนี้เสร็จฝนก็ตกลงมาทันทีเพื่อทดสอบผลงานของเขา บอกได้เลยว่าประสบความสำเร็จมาก ไม่มีน้ำหยดเข้ามาในบ้านเลย ไม่กี่วันต่อมาเขากลับบ้านไปพักผ่อน แล้วกลับมาลองดู ใต้พืชพันธุ์ที่ยังคงเขียวขจี มีผลไม้ป่าบางชนิดซ่อนอยู่ เนื่องจากมีจำนวนมากเกินไป ทำให้เขาตระหนักว่าต้องมีห้องใต้ดินเก็บอาหาร เมื่อคิดได้ดังนั้นเขาก็เริ่มใช้จอบเตรียมขุดห้องลับหน้าประตูบ้าน ดินที่นุ่มทำให้ขุดได้ง่ายมาก มีเพียงก้อนหินใหญ่ด้านล่างที่เพิ่มความยาก โชคดีที่วิทย์มีเครื่องมือและค้อนห้าวเทียน สามารถแบ่งออกเป็นสองส่วนได้อย่างง่ายดาย หลังจากทำความสะอาดหินด้านในแล้ว เขายังผสมปูนซีเมนต์บางส่วน เพื่อใช้ปรับพื้นให้เรียบและแข็งแรง เพียงแค่ปล่อยให้แห้งตามธรรมชาติข้ามคืน ก็สามารถก่ออิฐรอบๆได้ ในระหว่างนี้ต้องใช้ระดับน้ำวัดบ่อยๆ มิฉะนั้นการแก้ไขในภายหลังจะยากมาก เมื่อกองดินสูงจนเสมอกับพื้น เขายังใช้แม่พิมพ์หล่อทำแผ่นกั้นหมาป่า เพื่อป้องกันสัตว์อื่นๆ ที่อาจมาทำลาย หลังจากทำงานมาทั้งวัน ช่วงเย็นเป็นเวลาหายากที่เขาจะได้พักผ่อน เวเทอร์จะออกไปเดินเล่นใกล้ๆทุกวัน พร้อมกับเก็บเห็ดป่าติดมือกลับมาด้วย ถ้าจะถามเรื่องสายพันธุ์ที่แน่นอน คงต้องถามคนยูนนาน คืนนั้นพระจันทร์สวยมาก วันต่อมาเขาหั่นมันเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปทอดในกระทะโดยไม่ใส่เครื่องปรุงเลย รสชาติของอาหารแบบนี้ค่อนข้างจินตนาการยาก หลังจากกินอิ่มแล้ว แผงโซลาร์เซลล์ที่เขาสั่งไว้ก็มาส่งพอดี ในฐานะคนยุคใหม่ ถ้าต้องการอาศัยอยู่ในป่าเป็นเวลานาน การมีไฟฟ้าเพียงพอเป็นสิ่งจำเป็น เขากางแผงโซลาร์เซลล์ออก วางไว้ในที่ที่แดดส่องถึง อีกด้านหนึ่งเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ ตอนนี้วิทย์ไม่ต้องกังวลเรื่องไฟฟ้าอีกต่อไป เวลาว่างยังสามารถตัดต่อวิดีโอที่นี่ได้ คุณภาพชีวิตเรียกได้ว่าดีขึ้นมาก เวลาผ่านไปโดยไม่รู้ตัวก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง เมื่อนึกถึงฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้ว ยังเป็นปีที่แล้ว เขายังคงทำตามแผนของตัวเอง เริ่มทำการปิดผนึกและเก็บความร้อนพื้นในบ้าน วัสดุที่เขาเลือกใช้คือขี้เลื่อยแทน ข้อดีคือประหยัดงบประมาณ และยังติดตั้งได้สะดวกมาก ข้อเสียคือการป้องกันไฟต้องระวังให้ดี สามารถสังเกตได้ว่าแผ่นไม้มีเดือยในตัว ประกอบเข้าด้วยกันง่ายเหมือนต่อบล็อกไม้ วิกเตอร์ใช้เวลาทั้งหมด 2 วัน กว่าจะสร้างพื้นเสร็จสมบูรณ์ คุณภาพดีขนาดที่เล่นบาสเกตบอลบนพื้นยังได้ ส่วนไม้เหลือที่เป็นเศษเล็กน้อย เขานำมาประกอบเป็นฝาปิด ติดตั้งที่ปากทางเข้าห้องใต้ดินได้พอดี ข้างล่างนี้ไม่เพียงแต่ซ่อนตัวได้ดีแต่ยังปลอดภัย และอุณหภูมิสามารถคงที่ได้ที่0 ถึง 5 องศาตลอดปี เหมาะมากสำหรับเก็บผักและอาหารกระป๋อง เพื่อความสะดวกในการขึ้นลง วิทย์จึงทำบันไดไม้ขึ้นมาแล้วเผาไม้บางส่วนในหิมะและลม เมื่อเชื่อมไม้เข้าด้วยกันในห้องใต้ดิน ก็จะได้ชั้นวางของที่แข็งแรงมาก การจัดเก็บอาหารแบบนี้จะช่วยแยกพื้นที่ได้ ด้านล่างสามารถวางผลไม้และผักได้ ส่วนด้านบนเป็นผลไม้กระป๋อง และน้ำผลไม้อย่างที่เขาทำเอง ทำให้เขาใช้ชีวิตได้อย่างไร้กังวล ตอนนี้แค่ปรับปรุงภายในเล็กน้อย เขาก็สามารถย้ายเข้าอยู่ได้ และนี่เป็นสิ่งที่เห็นได้เฉพาะในฤดูร้อนเท่านั้น เมื่อไม่กี่วันก่อนเวียดได้สร้างโครงร่างของกระท่อมเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เมื่ออุณหภูมิลดต่ำลงเรื่อย ฮ่าฮ่าเขาต้องรีบทำประตูกระท่อมให้เสร็จเพื่อป้องกันลมหนาวจากภายนอกให้ได้มากที่สุด หลังจากยึดไม้ด้วยตะปูแล้ว ก็สามารถตัดแต่งไม้ให้เรียบเนียนได้ง่ายขึ้น และด้วยประสบการณ์การใช้ชีวิตกลางแจ้งกว่า 2 ปีครึ่ง ทำให้เวียดสามารถตัดแผ่นไม้ได้อย่างคล่องแคล่ว แม้จะมีแค่เครื่องมือแบบใช้มือ เขาก็ยังสามารถเลื่อยได้อย่างเรียบร้อยมาก หลังจากปรับแต่งไม้ทั้งสองด้านให้เรียบแล้ว จึงใช้สิ่วแบ่งไม้เป็นสองส่วน โดยเว้นส่วนปลายไม้ไว้สำหรับเดือย กรอบประตูที่ประกอบขึ้นมาแบบนี้ แม้จะไม่ใช้ตะปูยึด ก็ยังคงแข็งแรงและทนทานมาก เมื่อพิจารณาว่าปลวกมักจะออกอาละวาดในช่วงฤดูร้อน ดังนั้นแผ่นไม้ของประตูจึงต้องนำไปเผาไฟ เพื่อให้ผ่านการเผาถ่านในกองไฟ เปลวไฟที่ร้อนแรงไม่ได้ทำให้เขาต้องรอนาน ในไม่ช้าก็ทำเสร็จชุดแรก สีแบบนี้แม้แต่ปลวกก็ต้องเกาหัวแล้วหนีไป ตอนนี้เหลือแค่ประกอบแผ่นไม้เข้าด้วยกัน แล้วใส่ฉนวนกันความร้อนเพื่อป้องกันความหนาว ประตูบานนี้ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว เขาผู้รอบคอบยังติดตั้งตาแมวไว้บนประตู เพื่อป้องกันสัตว์มาทุบประตูตอนกลางคืน ตอนนี้เมื่อเชื่อมต่อด้วยใบบัวเสร็จแล้ว เขาก็ไม่ต้องกังวลลมหนาวพัดเข้าบ้านอีก เนื่องจากไม่มีขอบประตูขนาดพอดี เขาจึงต้องลงมือทำเองทั้งหมด วิธีการนี้ผมไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลย หลังจากติดตั้งในรูที่เตรียมไว้ เขาก็ไปหาเศษกิ่งไม้ที่ไม่มีใครต้องการใกล้ๆ เริ่มต้นด้วยการวัดขนาดด้านบน เมื่อยืนยันว่าไม่มีปัญหาแล้ว จึงใช้มีดขูดเปลือกออก ตามขั้นตอนเดิมหลังทำเสร็จต้องเปลี่ยนให้เป็นสีแบบย่าง สีหลังจากผ่านการเผาถ่านดูสวยมาก และยังมีโทนสีแบบย้อนยุคที่สามารถเข้ากันได้อย่างลงตัวกับประตูใหญ่ แต่เวเทอร์ยังรู้สึกว่าไม่ดีพอ จึงติดตั้งเพิ่ม ทั้งตัวล็อกประตูและรูใส่กุญแจแบบซ่อน กุญแจก็ทำขึ้นเองด้วยมือ เมื่อวันใหม่มาถึง หิมะข้างนอกหนาขึ้นมาก การสร้างที่ยาวนานเริ่มน่าเบื่อ อากาศแบบนี้เหมาะที่จะพักผ่อน เขารอให้อุณหภูมิอุ่นขึ้นก่อน ถึงจะเริ่มติดหน้าต่างให้กระท่อมไม้ งานนี้ไม่มีอะไรยาก แค่เอากรอบหน้าต่างที่ทำไว้ใส่เข้าไปก็พอ แต่รอยแยกข้างมุมจะทำยังไงดีนะ เวเทอร์คิดอยู่พักหนึ่ง ตัดสินใจใช้โฟมอุด เพราะการสร้างบ้านนี้ใช้งบไปไม่น้อย และตะไคร่น้ำก็ให้ความอบอุ่นได้ไม่แพ้ฉนวนกันความร้อน สุดท้ายหลังจากใช้เวลานานถึง3 ปี ในเช้าวันใหม่ที่พระอาทิตย์ขึ้น เขาก็สร้างโครงไม้ของกระท่อมเสร็จสมบูรณ์ ขอพาทุกคนชมแบบครบทุกมุม เพื่อฉลองช่วงเวลานี้ เขายังนำเครื่องมือแห่งความเท่าเทียม ออกไปล่าสัตว์ป่าในป่าอีกด้วย พร้อมกับเสียงปืนดังขึ้น วิกเตอร์สามารถจับหมูป่าได้สำเร็จ ดูจากขนาดตัวน่าจะโตมาอย่างน้อย 2 ปีครึ่ง เขาใช้เวลา1วันในการเอาเครื่องในและหนังออก จากนั้นนำไปย่างรมควันในเตาผิง ด้านล่างสุดเขายังใส่ใบสนแห้งไว้ด้วย เพื่อให้กลิ่นหอมจากธรรมชาติเข้าไปซึมซับ ระหว่างรอการหมักควัน วิทย์ใช้ก้อนอิฐและไม้ที่เหลืออยู่ สร้างเตาชั่วคราวขึ้นมา และตอไม้เก่าที่ถูกทิ้งร้างมาหลายปี แค่ต้องวางแผ่นไม้บนมัน แล้วใช้เกรียงขูดผิวออก ก็จะได้โต๊ะอาหารจากไม้ที่สมบูรณ์แบบ ระหว่างที่เก็บไม้ เขายังเก็บดอกไม้ไม้ไปด้วย กินแต่เนื้ออย่างเดียวอาจจะเลี่ยนได้ ดอกไม้พวกนี้พอดีเลย เอามาทำเป็นน้ำมะนาวได้ เริ่มจากใส่น้ำตาลก่อน เติมน้ำแล้วต้มให้เดือดจากนั้นเทลงถังเพื่อหมัก แน่นอนว่าก่อนดื่ม ต้องนำไปแช่เย็นในห้องใต้ดิน เพราะดื่มแบบเย็นจะได้รสชาติดีกว่า พอครอบครัวรู้ข่าวนี้แล้วนำเงินทั้งครอบครัวมาแสดงความยินดีกับเขา เพื่อสิ่งนี้เวเตอร์จึงไปที่สวนผักของตัวเอง เก็บมันฝรั่งบางส่วน และหัวหอมสดใหม่ ทั้งหมดนี้เขาปลูกเองด้วยมือ รับประกันว่าเป็นออร์แกนิกสีเขียวแท้ รอให้หมูย่างสุกประมาณ 70% พวกเขาก็จะได้เพลิดเพลินกับมื้ออาหารอันแสนอร่อยนี้ วันนี้วิเตอร์จะพักผ่อนให้เต็มที่ เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการทำงานให้เสร็จสมบูรณ์ในวันพรุ่งนี้ วันนี้วิเตอร์ไปซื้อของที่ตัวเมือง ตอนกลับมาหิมะกำลังตกเบา ฮ่าฮ่าโชคดีที่รูปร่างภายนอกของบ้านไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาสามารถทำเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้อย่างสบายใจ ขั้นแรกเขาตัดสินใจทำโต๊ะอาหาร เพื่อจะได้ไม่ต้องนั่งกินข้าวบนพื้นทุกวัน เขาเริ่มด้วยการขูดผิวของแผ่นไม้หนา2แผ่นออก ทำให้พื้นผิวของไม้เรียบเนียนขึ้น จากนั้นตัดส่วนเกินตรงกลางออกตามขนาดที่ได้เตรียมไว้ เพื่อให้ได้แผ่นโต๊ะใหม่เอี่ยม ส่วนในการทำขาโต๊ะ เพื่อไม่ให้มันโยกเยก วิทย์ต้องเจาะรูเดือยบนขาโต๊ะ จากนั้นใช้โครงสร้างเดือยไม้ยึดให้แน่น กระบวนการนี้ง่ายมาก มั่นใจได้ว่าคนที่มีทักษะการสร้างต่ำก็สามารถเรียนรู้ได้ คนที่เรียนรู้ได้จะได้รับดอกไม้จากยันจู คนที่เรียนรู้ไม่ได้จะถูกดึงขนและควักลูกตา หลังจากประกอบไม้ทั้งหมดเข้าด้วยกัน เวเทอร์ทาน้ำมันลงบนพื้นผิวไม้ เพื่อเพิ่มความทนทานและป้องกันการผุ ยังสามารถคงสีของไม้เดิมไว้ได้ เมื่อมีโต๊ะแล้วชีวิตของเขาก็สะดวกขึ้นมาก เมื่อวันใหม่มาถึง วิเทอร์ผสมคอนกรีตบางส่วน เพื่อใช้ทำเตาผิงสำหรับกระท่อมไม้ เขาเทปูนซีเมนต์ลงบนพื้นให้แห้ง จากนั้นปูด้วยกระเบื้องเป็นฐานเมื่อเตาผิงเผาไหม้อุณหภูมิจะสูงมาก กระเบื้องเป็นวัสดุที่ทนไฟได้ดีมาก ครั้งนี้วิทย์ได้นำอิฐจำนวนมากมาด้วย วันนี้เขาตัดสินใจเริ่มก่อเตาก่อน หลังจากวางอิฐชั้นแรกเรียบร้อยแล้ว เขาวัดขนาดเพื่อดูว่ามีข้อผิดพลาดหรือไม่ เมื่อยืนยันว่าไม่มีปัญหาเขาก็ใช้ปูนซีเมนต์ก่อให้สูงขึ้น ระหว่างนั้นเขายังวางแผ่นไม้เพื่อช่วยขึ้นรูป พื้นที่ด้านล่างนี้เป็นที่สำหรับเผาฟืนตอนนี้แค่ต้องรดน้ำเข้าไปเรื่อยๆ แล้วปล่อยให้แห้งตามธรรมชาติ ติดตั้งเตาผิงไว้ด้านบน ในช่วงเวลานี้เขาก็ไม่ได้ว่าง แต่ทำความสะอาดฝุ่นที่หน้าต่าง และเตรียมฟืนให้เพียงพอ อยู่คนเดียวในป่า ทุกอย่างต้องทำด้วยตัวเอง โชคดีที่วิเตอร์คุ้นเคยกับมันอยู่แล้ว วันรุ่งขึ้นอากาศยังคงดีเหมือนเดิม หลังจากผ่านการตากลมทั้งคืน วิเตอร์ได้รับความช่วยเหลือจากภรรยา จนสามารถติดตั้งเตาผิงข้างเตาได้สำเร็จ ด้วยการวัดที่แม่นยำ ผลงานที่เสร็จสมบูรณ์ไม่มีข้อผิดพลาดเลย ตอนนี้เขาสามารถทำปล่องควันให้เตาผิงได้แล้ว เพียงแต่สภาพอากาศในป่าช่วงฤดูร้อนเปลี่ยนแปลงบ่อย เพื่อป้องกันไม่ให้เปียกฝนในช่วงนี้ เขาจึงติดตั้งกันสาดชั่วคราวบนหลังคา หลังจากนั้นวิทย์กลับเข้าไปในบ้าน ถอดฉนวนกันความร้อนบนหลังคาออก และหลังจากเอากระเบื้องด้านบนออก ก็สามารถใช้ก้อนอิฐแดงในการฉาบปูนได้ ในที่สุดจากความพยายามไม่ลดละของทั้งสองคน พวกเขาใช้เวลา 3 วัน ในการติดตั้งท่อระบายควันสำเร็จ ตรงจุดเชื่อมต่อเขายังติดตั้งจุกยาง ไม่ต้องกังวลว่าน้ำฝนจะซึมเข้าไป ในตอนนี้เวเทอร์ก็สามารถถอนหายใจโล่งออกได้ ส่วนพนักงานที่มีสวนผักอยู่แล้ว ในช่วงเวลาอาหารทุกวัน เขาสามารถไปเก็บผักสดมาทานได้ บางส่วนสามารถใช้เป็นวัตถุดิบ ส่วนที่เหลือถูกเวเทอร์ฝังไว้ในดิน เก็บไว้ในห้องใต้ดินโดยตรง พวกเขามีความสุขกับบ้านใหม่ที่เสร็จสมบูรณ์ ดังนั้นอาหารเย็นจึงจัดเต็มเป็นพิเศษ พวกเขาหั่นเนื้อวัวและหัวหอม แล้วนำไปผัดในกระทะทันที มื้อเย็นภรรยาอยากทานสตู ดังนั้นหลังจากผัดจนสุกแล้ว วิทย์เลือกที่จะเติมน้ำแล้วเคี่ยวต่อ เครื่องเคียงที่เขาเตรียมไว้คือแครอท หลังจากเคี่ยวด้วยไฟอ่อน 30 นาที ทั้งสองคนก็จะได้เพลิดเพลินกับมื้ออาหารแสนอร่อยนี้